ทำไมตู้มันหนักจังวะ
ไอ้ปอนไอ้ภูมิน
เฮ้ยจีโอ
ไอ้แป้งอะ
ไอ้แป้งเหรออยู่ห่างจากนี้ไป2 ห้องอะ
ฮะถามจริง
เฮ้ยไอ้ภูมินแกจะไปไหนอ่ะ
เราต้องไปช่วยแป้ง
โอ้ยภูมินแกพอเหอะข้างนอกก็มีแต่ซอมบี้อ่ะ
เฮ้ยปอน ลูกเสือคือวิชาชีวิตนะเว้ย เคยได้ยินไหมเสียชีพอะอย่าเสียสัตว์เสียเข็มขัดอะอย่าเสีย
เสียตูดปะ
เล่นบุ๊กอะไรเนี่ย
แต่ที่ภูมินพูดมันก็ถูกนะเว้ย
ก็ไม่รู้หรอกนะเว้ยว่าเราจะมีชีวิตรอดอีกนานแค่ไหนอะ แต่ตอนนี้เรามีชีวิตแล้วเว้ยทำไมเราไม่ลองสู้วะ
ไม่อะ
ไปงั้นเราไปฆ่าซอมบี้กัน
โอ้เคยฟังกันบ้างไหมเนี่ย
เชือกแค่นี้ก็มัดไม่เป็น เป็นลูกเสือได้ไงวะ
แป้ง เฮ้ยทำไมทำกันวะ
แล้วทำไมอ่ะก็วิชาลูกเสือบอกให้เอาตัวรอดไม่ใช่เหรอที่ตรงไหนอ่ะ
อย่างงี้ไม่เรียกลูกเสือวะ
ไงภูมินน่าเชือกได้ไหม
ครูครับ เราเรียนลูกเสือทำไมเหรอครับ
ลูกเสือเนี่ยนะ มันสอนให้เรารู้จักเอาตัวรอด แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือสอนให้เราเป็นคนดี เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราช่วยเหลือตนเองได้ เราก็จะช่วยเหลือผู้อื่นได้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราช่วยเหลือผู้อื่นได้ เราก็จะเข้าใจแก่นแท้ของวิชาลูกเสือ
มันคืออะไรเหรอครับ
มันคือการรู้จักเสียสละ วิชาลูกเสือไม่ใช่แค่วิชาเงื่อนเชือก แต่มันคือวิชาชีวิต